วันนี้พูดถึงนักแต่งทั้งหลาย อยากจะมีไพผ่าหมาก เป็นของตัวเองนะ ในรุ่นคลิก 125i นะครับ ปี 2012 ถึง 2014 นะครับผม ใช้ชุดนี้ครับผมไม่ผิดหวังครับ 50 ครับผม ไม่ผิดหวังครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูงานจริงครับผม อันนี้แค่ของนะที่ใส่ไป เดี๋ยวดูงานจริงครับผม สุดยอดไหม <laughs> ภูมิใจครับภูมิใจที่ทำเองแล้วก็สวยเองรถตัวเอง แต่งเองครับผม <laughs> เอาละครับ เรียบร้อยโอ้โหเป็นไง ไฟผ่าหมาก เป็นของตัวเอง ช่างไม่ได้กินเงินผมล็อกทุกวันนี้ อาจารย์ YouTube เป็นคนสั่งสอนผมมาดูเอาแค่นี้จดจำได้ทุกอย่าง เป๊ะๆครับผมนี่ด้านหน้าครับ สวยงามไหมครับ โอ้โห อาจารย์ YouTube สั่ง <laughs> สอน ครับด้านหลัง เป็นไงครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับผม เดี๋ยวนี้ ทำเองได้ทุกอย่างอยู่ที่อาจารย์ YouTube ครับผม สวัสดี